สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็กๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์ จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำ แต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็ก คือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตนคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิต อันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
อย่าอย่าเพิ่งเชื่อใครอย่าอย่าเพิ่งท้อใจอย่าอย่าเพิ่งถอดใจ หากเกิดมีคำถามขึ้นในใจเริ่มสงสัยว่าทำไมคนบางคนทำชั่วได้ดี อาจจะหมดศรัทธาในความดีที่เคยเล่าเรียนหรือโลกเปลี่ยนไปต้องรับรู้สมัย ถ้าที่จริงไม่มีสิ่งใด ผันแปรไปจากที่เข้าใจ ขอให้เชื่อและอย่าศรัทธา ต้องเชื่อความดีด้วยใจเพราะความดีชนะทุกอย่าง ให้ทำต่อไป และสุดท้ายต้องได้ดี Go Go อากาลีเพราะว่าความดียิ่งใหญ่เพราะความดีอยู่เหนือทุกสิ่ เมื่อเราใฝ่ดีจะหลุดพ้นจากทุกภัยพาน
ตอนที่ ยี่สิบสี่ กองทัพสังโยชน์
หลังจากเจ้าเมืองเกิดความกังวลเรื่องความแก่ สมุทัยและคู่อาสวะจึงทำทุกวิถีทาง ให้เจ้าเมืองรู้สึกว่าไม่แก่ ยังดูอ่อนวัยสดใสสวยงามเหมือนเดิม
อืม ข้ายังไม่แก่จริงๆด้วย สงสัยช่วงนี้จะเครียดไปหน่อย เลยฟุ้งซ่านคิดมากไปเอง <laughs>
นั่นสิเพคะ ไม่เชื่อลองถามแม่สาวๆสุขสดชื่นดูก็ได้นะเพคะ
จริงด้วยเพคะ ทำใจให้มีความสุขดีกว่าจะได้หน้าเด็กเพคะ
เจ้าเมืองไม่แก่เลยสักนิดเพคะ มีหม่อมฉันอยู่ด้วย ความแก่ไม่มีทางกล้ำกลายเพคะ
ความหนุ่มของท่านเจ้าเมืองจะเป็นอมตะไม่มีวันเสื่อมแน่เพคะ
แบบนี้แหละข้าชอบ <laughs>
นอกจากนั้นสมุทัยยังพยายามซ่อมแซม ตกแต่งถนนสี่สายของจิตตนครอย่างรีบด่วน โดยได้มอบให้เป็นหน้าที่ของนายช่างตันหา ผู้เป็นนายช่างผู้มีฝีมือ มีชื่อเสียงที่สุดของสมุทัย ถนนสี่สายของจิตตนครนี้ก็คือ ถนนดิน ถนนน้ำ ถนนไฟ ถนนลม การบูรณะจึงใช้วัสดุสี่อย่างนี้ในการซ่อมแซม และยังตกแต่ง ย้อม ทา ให้ดูสวยงาม ปกปิดความชำรุดได้อย่างมิดชิด
ท่านเจ้าเมืองตัวจริงช่างงามเสียเหลือเกิน
โอ้ งามอะไรอย่างนี้ท่านเจ้าเมืองโอ้
<laughs> ขอบใจ ขอบใจมากทุกคน
เขาว่าดูยังไงก็แก่นะเนี่ย ใช่
ใช่
แก่แก่แบบแท้ๆเลยอ่ะเออแบบไม่มีอย่างอื่นผสมมาแก่มาก
แก่
แก่จริงๆคิดได้ยังไงว่าตัวเองยังเป็นหนุ่ม ไม่น่าเชื่อ
ใช่ใช่แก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 ่มาก
ท่านเจ้าเมืองช่างงามพร้อมเสียเหลือเกิน
งามเหลือเกินท่านเจ้าเมือง
อะไรกันเนี่ย แก่ขนาดนี้ยังชมว่าหนุ่มอีก
เลย
นั่นน่ะสิตะโกนซะดังเลยแสบแก้วหูไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
แก่จริงๆคิดได้ยังไงว่าตัวเองยังเป็นหนุ่ม ไม่น่าเชื่อ
อืมขอบใจเจ้ามากนะสมุทัยคู่อาสวะที่ทำให้จิตตนครสวยงามเหมือนเดิมแถมข้ายังรู้สึกหนุ่มขึ้นอีกเป็นกอง
เป็นหน้าที่หม่อมฉันอยู่แล้วพะยะค่ะ
ตอนนี้แหละท่านรีบพูดเลย
ท่านเจ้าเมืองหม่อมฉันมีเรื่องอยากขออนุญาตพะยะค่ะ
ได้สิมีอะไรก็ว่ามา
หม่อมฉัน ขอแสดงแสนยานุภาพกองทัพใหญ่สังโยชน์โดยจัดให้มีการเดินสวนสนามที่กลางใจเมืองได้หรือไม่พะยะค่ะ
โอ้ได้สิข้าอนุญาตดีเหมือนกันผู้คนจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของกองทัพของเรา <laughs>
ขอพระทัยพะยะค่ะ
โอ้โห อลังการอะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้โห จริงเลย สุดยอดชอบมากเลยเนี่ย
ข้าขอดูบ้างสิอย่าบัง
โอ้ยโอ้โหมาผลักข้าทำไมเนี่ยข้ามาก่อนนะ
มาก่อนแล้วไงฮะข้าจะดูตรงนี้มีปัญหาป่ะเดี๋ยวมันเหนียวเลย
โอ้
โอ้โห คนมารอดูกันเยอะจังเลยนะคะน่าตื่นเต้น
แต่ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นคงโดนเหยียบแบนแน่ๆเลย
อยู่ที่นี่ปลอดภัยกว่านะจ๊ะพรรคพวกของสมุทัยน่ะอยู่ให้ห่างเอาไว้ดีที่สุดเลยจ้ะ
ท่านเจ้าเมืองเสด็จแล้วกำลังจะเริ่มสวนสนามกันแล้วล่ะขอรับ
ท่านเจ้าเมืองจงเจริญ
จงเจริญ
ท่านเจ้าเมืองจงเจริญ
กองทัพใหญ่สังโยชน์เกริกเกียรติเกรียงไกรยิ่งใหญ่ที่สุดในไตรภูมิจะแสดงแสนยานุภาพให้ชาวเมืองจิตตนครได้ประจักษ์ณบัดนี้
โอ้โห อลังการอะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้โห สุดยอดมากเลยเนี่ย
กองทัพสักกายทิฏฐิสามารถผูกใจคนให้ยึดถือตัวตนยึดถือในร่างกายของตนอย่างมั่นคง กองทัพวิจิกิจฉา สามารถผูกใจให้สงสัยในตนและในพระรัตนตรัยทำให้เกิดความลังเลไม่แน่ใจไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดี กองทัพศีลพัตปรามาส สามารถผูกใจให้เชื่อถือโชคลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอย่างงมงายเพื่อสนองกิเลสของตนเอง กองทัพกามราคะสามารถผูกใจให้พากันยินดีพอใจ ติดอยู่ในกามทั้งปวงทั้งรูปเสียงกลิ่นรสและสิ่งที่มาถูกต้องกาย
อ้า พวกกองทัพสังโยชน์นี่หน้าตาน่ากลัวทุกคนเลยค่ะมีผีถือตุ๊กตาด้วย
นี่แค่สี่กองทัพแรกเองนะยังมีอีกหกกองทัพที่น่ากลัวมากขึ้นเรื่อย
ๆยังมีน่ากลัวกว่านี้อีกเหรอครับเฮ้ย
ต้องเม้งไม่กล้ามองเลยขอรับกลัวพวกมารสิงใจ
ช่างน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ
กองทัพปฏิฆะ สามารถผูกใจให้เกิดความหงุดหงิดเกิดความกระทบใจให้ไม่ชอบจนพัฒนากลายเป็นความโกรธที่ทำให้จิตใจรุ่มร้อน กองทัพรูปราคะ สามารถผูกใจให้ติดอยู่ในรูปธรรม เช่นชอบใจในบุคคลบางคนหรือในวัตถุบางสิ่งหรือในรูปฌาน กองทัพอรูปราคะ ผูกใจให้ติดในอรูปารมณ์หรือในอารมณ์แห่งอรูปฌาน กองทัพมานะผูกใจให้เกิดความสำคัญตนต่างๆเช่นสำคัญตนว่าดีกว่าเขาหรือสำคัญตนว่าเลวกว่าเขาเป็นต้น กองทัพอุทธัจจะผูกใจให้เกิดความฟุ้งซ่านหลงคิดอะไรเพลินเกินไปกว่าเหตุ กองทัพอวิชชาผูกใจให้ไม่รู้จริงให้เห็นผิดให้หลงเข้าใจผิดต่างๆเฮ้กองทัพสังโยชน์ยิ่งใหญ่จริงๆผู้สมแล้วที่เป็นกองทัพของท่านสมุทัยเฮ้
กองทัพสังโยชน์อันเกรียงไกร มีแสนยานุภาพยิ่งใหญ่ที่สุดครอบงำไตรภูมิโลกได้ทั้งหมดฉะนั้นทุกๆแห่งในโลกไตรภูมิไม่มีใครกล้าสู้กองทัพใหญ่สังโยชน์นี้ไม่มีใครสามารถทำลายกองทัพใหญ่สังโยชน์นี้ได้จิตตนครเป็นนครที่หนึ่งในไตรภูมิโลกและท่านเจ้าเมืองจะเป็นผู้ครองไตรภูมิโลกทั้งหมดท่านเจ้าเมืองจงเจริญ
เฮ้ ท่านเจ้าเมืองจงเจริญ เฮ้ ท่านเจ้าเมืองจงเจริญ
เฮ้เฮ้ ท่านเจ้าเมืองจงเจริญท่านเจ้าเมืองจงเจริญท่านเจ้าเมืองจงเจริญท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้าเมืองจงเจริญ
จิตตนคร คือนครที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ถ้ากองทัพสังโยชน์ควบคุมจิตตนครไว้จะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยรู้สึกน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้
การปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธองค์เท่านั้นที่สามารถขับไล่กองทัพสังโยชน์ได้
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับตุ้มเม้งเลยตุ้มเม้งไม่อยากหลงทำผิดอีกแล้ว
กองทัพสังโยชน์นี่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยข้าละประทับใจจริงๆ
นั่นสิถ้าไม่ข้าศึกมาบุกจิตตนครแล้วก็ไม่มีใครสู้กองทัพสังโยชน์ได้แน่นอน
ข้าอยากดูกองทัพของท่านสมุทัยอีกอะเท่สุดๆไปเลย
นั่นสิเหมือนในหนังเลย
เอาอีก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  เอาอย่างนี้สิ
เห็นไหมว่ากองทัพสังโยชน์ของข้ายิ่งใหญ่แค่ไหน ดูสิชาวเมืองพากันชื่นชมยินดีกันใหญ่แล้ว
แบบนี้จิตตนครต้องตกอยู่ใต้อำนาจของพวกเราแน่
แหม ข้าอยากเห็นกองทัพมรรคของฝ่ายคู่บารมีจังว่าจะยิ่งใหญ่เก่งกาจเหมือนของท่านสมุทัยไหม
ข้าว่ากองทัพท่านสมุทัยเก่งกว่าแน่
ๆแต่ข้าว่ากองทัพของคู่บารมีน่าจะเก่งกว่านะคู่บารมีเก่งกว่า
ไม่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 สมุทัยเก่งกว่าเฮ้ยเราไปตีของบอกท่านเจ้าเมืองกันจะได้รู้ว่ากองทัพฝ่ายไหนคือของจริง
นั่นอะไรกันพวกชาวบ้านพูดว่าอยากดูกองทัพมรรคของฝ่ายคู่บารมีงั้นเหรอ
อาจจะเป็นแค่คนส่วนน้อยก็ได้นะท่านสมุทัยอย่ากังวลไปเลยนะ
โอ้ยนะข้าไม่ยอมให้พวกของคู่บารมีได้แสดงพลังนะไม่มีทาง
พวกเราอยากเห็นกองทัพมรรคสวนสนาม
พวกเราอยากเห็นกองทัพมรรคสวนสนาม แสดงพลังหน่อยอยากเห็น เอาเลย
ชาวเมืองเรียกร้องมากขนาดนี้เจ้าจะว่าอย่างไรคู่บารมี
ได้โปรดแสดงความยิ่งใหญ่
แสดงความยิ่งใหญ่ของกองทัพมรรคให้พวกเราเห็นเป็นบุญตาด้วย
แสดงความยิ่งใหญ่ของกองทัพมรรคให้พวกเราเห็นเป็นบุญตาด้วยเถิด
แสดงความยิ่งใหญ่ของกองทัพมรรคให้พวกเราเห็นเป็นบุญตาด้วย
กองทัพมรรคกองทัพมรรคให้กองทัพมรรคแสดงพลัง
ไม่จริง ทำไมเหตุการณ์ถึงได้กลายเป็นแบบนี้ได้
อย่าเพิ่งโมโหสิท่านสมุทัยเรายังพอขัดขวางได้ทันนะ
ขืนเข้าไปขวางตอนนี้ ก็เท่ากับพายเรือขวางกระแสน้ำเชี่ยวนะสิชาวเมืองเรียกร้องขนาดนี้ห้ามอะไรไม่ได้แล้วล่ะนอกจากต้องแกล้งทำไปสนับสนุนเท่านั้น
ใจเย็นสิท่านข้าว่ากองทัพมรรคไม่เดินสวนสนามแข่งกับกองทัพสังโยชน์แน่เพราะคู่บารมีและมัคคบดีนับถือเชื่อฟังองค์พระบรมครูพระองค์ทรงสั่งสอนว่าการโอ้อวดแข่งดีกันเป็นการไม่ควรทำคู่บารมีนะไม่กล้าทำสิ่งที่ขัดกับพระพุทธโอวาทแน่
แล้วถ้าคู่บารมีไม่ทำตามมติมหาชน ประชาชนก็จะหมดความเชื่อถือในฝ่ายคู่บารมี แล้วมานิยมในกองทัพของข้ามากขึ้นส่วนข้าก็ได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่อง
ใช่แล้วท่านสมุทัย
แหมท่านสมุทัยกับคู่อาสวะช่างร้ายลึกเข้ากระดูกซะจริงๆข้าละชอบชอบ
ขอบใจนะที่ชมข้า
ลืมแล้วเหรอว่าข้าเป็นใครข้าคือเจ้าแห่งมารไม่มีใครชั่วร้ายเท่าข้าอีกแล้ว
พี่ต้อยท่านมัคคบดีเท่จังเลยเนาะเทียบกับน้าศิลใครจะหล่อกว่ากันนะ
ผู้ใหญ่เขากำลังคุยงานกันอย่าเพิ่งชวนคุยสิเตย
โหย
ตอนนี้ชาวเมืองเรียกร้องอยากเห็นความยิ่งใหญ่ของกองทัพมรรคบ้างคู่บารมี กับมัคคบดีพวกเจ้าตกลงจะทำอย่างไรกันคู่บารมี
หม่อมฉันหารือกับมัคคบดีแล้วเห็นว่าควรจะจัดการแสดงกำลังของกองทัพใหญ่มรรคให้ปรากฏแก่ตาแก่ใจประชาชนชาวจิตตนครเพคะ
โอ้ก็ดีแล้วนี่ เรามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่ถึงสองฝ่าย ก็ควรให้ทุกคนได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่จะได้ภาคภูมิใจยังไงล่ะ <laughs>
หม่อมฉันไม่ได้จัดการสวนสนามนี้เพื่อโอ้อวดเพคะ แต่การประกาศแสดงพระพุทธศาสนาเป็นกิจที่ควรทำ ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามพระวินัยและพระธรรมคำสอนขององค์พระบรมครูเพคะ
อืม ข้าเข้าใจแล้วแล้วจะวางแผนจะจัดแสดงยังไงล่ะ
กองทัพมรรค จะแสดงกำลังที่สนามหลวงใหญ่กลางเมืองซึ่งประชาชนชาวจิตตนคร ที่มาชมอยู่โดยรอบสนาม ให้ชมด้วยอาการที่เคารพจากนั้น จะเป็นการปฏิบัติตามพุทธปฏิปทาใช้ปฏิหารสาม ในการประกาศพระศาสนาคือ อิทธิปฏิหารแสดงฤทธิ์เป็นอัศจรรย์อาเทศนาปฏิหาร ดักใจเป็นอัศจรรย์และอนุสาสนีปฏิหารสั่งสอนเป็นอัศจรรย์พะยะค่ะ
โอ้มีการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ด้วยเหรอเนี่ย น่าตื่นเต้นจริงๆมัคคบดี
ที่ต้องแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ก็เพื่อจะทำลายมานะของผู้ฟังเสียก่อนเพคะ เหมือนการสอนคนบ้าคนเมาต้องแก้ไขให้หายบ้าทำให้หายเมาเสียก่อนจึงจะพูดกันรู้เรื่องเพคะ
อืมดีมากงั้นจะรีบไปเตรียมการได้เลย ข้าแทบจะรอชมไม่ไหวแล้ว <laughs>
โอ้น่าตื่นเต้นจังเลยเราชวนตุ้มเม้งหยกมณีจิ๊กโฉมาดูด้วยกันดีมาน้องเตย
ดีค่ะพี่เต้ย
ย่า
หน่อยคู่บารมีคิดจะท้าทายพวกเราแน่ๆหน่อยเจ็บใจนัก
คอยดูเถอะข้าจะหาทางขัดขวางการสวนสนามของพวกมันให้ได้กองทัพมรรคจะต้องพ่ายแพ้ให้แก่แสนยานุภาพของกองทัพสังโยชน์
ชาวเมืองจิตตนครต่างเรียกร้องให้กองทัพมรรคแสดงแสนยานุภาพให้ได้เห็นทั่วกันคู่บารมีจึงเตรียมการจัดแสดงกำลังของกองทัพใหญ่มรรคซึ่งทำให้สมุทัยไม่พอใจอย่างมากเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในตอนต่อไป
เก็บตกกันหน่อยในตอนนี้เตยกับพี่เต้ยได้ดูการเดินสวนสนามของกองทัพสังโยชน์แต่ละคนดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ค่ะเห็นแล้วไม่อยากอยู่ใกล้เลย
นั่นน่ะสิเตยแล้วเตยรู้ไหมว่าสังโยชน์คืออะไร
เตยรู้แต่ว่าสังโยชน์เป็นสมุนของสมุทัยค่ะเอ๊ะแล้วสังโยชน์คืออะไรเหรอคะพี่เต้ย
สังโยชน์แปลว่าเครื่องผูกใจสัตว์หรือกิเลสเครื่องร้อยรัดจิตใจเอาไว้ทำให้เราติดอยู่ในความทุกข์หลุดพ้นไปไหนไม่ได้ก็เหมือนกับโซ่ที่มัดเราไว้ดิ้นไม่หลุดยังไงล่ะ
อ้า รัดไว้เหมือนนักโทษเลยเหรอคะพี่เต้ยน่ากลัวจังมีหน้าล่ะที่ชุดของพวกสังโยชน์ถึงมีโซ่ติดอยู่ทุกคนเลย
ใช่จ้ะน้องเตยสังโยชน์เป็นเครื่องผูกที่เหนียวแน่นมากตัดให้ขาดได้ยากที่สุดเพราะยากที่จะมองเห็นมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงเห็นและยังทรงสอนวิธีตัดเครื่องผูกนี้ให้ขาดได้
เย้ งั้นเตยเองก็ตัดโซ่ของพวกสังโยชน์ให้ขาดได้เหมือนกันสิคะ
ตัดได้แต่ว่าสมุทัยเองก็มีวิธีทำให้เราหลงติดไม่ปล่อยเราไปง่ายๆเหมือนกันการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยให้เราเอาชนะสมุทัยได้จ้ะน้องเตย
ค่ะพี่เตยเตยจะจำไว้ค่ะ
ในตอนต่อไปเต้ยกับเตยจะได้เจอเรื่องราวอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปท่านมัคคบดีแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ชาวจิตตนครได้ชมกันโห น่าตื่นเต้นจริงๆ ดูบนท้องฟ้าสิมีหน้าของชาวจิตตนครลอยอยู่เต็มเลย อ๋อ นั่นมันหน้าจิ๊กโฉไม่ใช่เหรอทำไมกลายเป็นปีศาจจอมโลภอีกแล้วล่ะว้าวไม่ เอ๊ะนั่นกองทัพมักปรากฏตัวแล้วยิ่งใหญ่อลังการจริงๆเรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ